คัมภีร์เล่มหนึ่ง ที่ชาวยุทธในนิยายยอมฆ่าแกงกันเพื่อให้ได้มาครอบครอง เล่าลือกันว่าผู้ที่ฝึกสำเร็จจะมีร่างกายดุจเหล็กไหล และพละกำลังมหาศาลดั่งเทพเจ้า แต่ถ้าผมบอกคุณว่า เบื้องหลังอภินิหารเหล่านั้นไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่มันคือวิทยาศาสตร์การกีฬาที่มาก่อนกาลถึง 1,500 ปี รายการเรื่องนี้มีที่มาซีซั่นนี้ เราจะหยิบคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็น ตำนานศักดิ์สิทธิ์ของวัดเส้าหลิน มาวางบนเตียงผ่าตัด แล้วชำแหละดูด้วยมีดหมอในยุคปัจจุบัน เราจะมาไขปริศนากันครับว่า สิ่งที่คนโบราณเรียกว่าลมปราณ แท้จริงแล้วคือระบบประสาทอัตโนมัติหรือไม่ การยืนนิ่ง ๆ เป็นชั่วโมง สร้างพละกำลังที่รุนแรงกว่าการยกเวทได้อย่างไร และเทคโนโลยีทางชีวภาพในคัมภีร์นี้ จะช่วยซ่อมแซมร่างกายคุณจากออฟฟิศซินโดรมได้ยังไง ลบภาพจอมยุทธเหาะเหินเดินอากาศออกไปก่อน แล้วสวมแว่นตานักวิทยาศาสตร์มามองร่างกายมนุษย์ในมุมใหม่ เพราะทุกตำนานล้วนมีกลไกที่ซ่อนอยู่ เราลองย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันเลยครับ บนยอดเขาสูงเสียดฟ้าของเทือกเขาซงซานประเทศจีน มีถ้ำเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ซ่อนหลักฐานชิ้นสำคัญมานานกว่า 1,500 ปี ตำนานเล่าว่านักบวชรูปหนึ่งนามว่าตักหมอ หรือพระโพธิธรรม ได้เดินทางมาพำนักที่ถ้ำแห่งนี้ ท่านนั่งหันหน้าเข้าหาผนังถ้ำที่เย็นเฉียบ นั่งนิ่ง ไม่ขยับเขยื้อน วันแล้ว วันเล่า นานถึง 9 ปีเต็ม ความนิ่งของท่านทรงพลังขนาดไหน ขนาดที่ว่าเมื่อท่านลุกจากไป เงาของท่านกลับไม่ยอมจากไปด้วย มันฝังลึกลงไปในเนื้อหิน กลายเป็นรอยประทับรูปคนนั่งสมาธิที่ยังคงปรากฏให้เห็นจนถึงทุกวันนี้ แต่ถ้าเราตัดเรื่องอภินิหารแฟนตาซีทิ้งไป เหลือไว้แค่บริบททางประวัติศาสตร์ เราจะพบแรงจูงใจที่น่าสนใจซ่อนอยู่ เพราะก่อนที่ตักหมอจะมอบวิชานี้ให้ พระวัดเส้าหลินไม่ใช่นักรบผู้เกรียงไกรอย่างที่เราเห็นในหนัง แต่กลับเป็นกลุ่มคนที่อ่อนแอจนน่าตกใจ บันทึกระบุว่า พระในยุคนั้นร่างกายซูบผอม ขี้โรค และมักจะสัปหงกหลับทุกครั้งที่เริ่มนั่งสมาธิ จิตใจอยากจะบรรลุธรรม แต่ร่างกายกลับไม่ให้ความร่วมมือ ตักหมอจึงคิดค้นคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็น หรือ Yi Jin Jing ขึ้นมา เพื่อซ่อมร่างกายที่พังทลายเหล่านั้น คำถามคือทำไมคัมภีร์เล่มบางๆนี้ ถึงเปลี่ยนคนป่วยให้กลายเป็นยอดมนุษย์กระดูกเหล็กได้ ในยุคที่ไม่มีดัมเบล ไม่มีเครื่องออกกำลังกาย ตักหมอใช้วิธีไหนแฮกร่างกายมนุษย์ หรือว่าเงาที่ฝังอยู่บนผนังถ้ำนั้น จะไม่ได้เกิดจากเวทมนต์ แต่เกิดจากแรงดันมหาศาลบางอย่างที่ท่านสร้างขึ้นมาจากภายใน เบาะแสแรกของคดีนี้ ซ่อนอยู่ในสิ่งที่ดูขัดแย้งกับสามัญสำนึกที่สุด นั่นคือคำสอนหน้าแรกที่บอกว่า หากเจ้าปรารถนาพละกำลังสูงสุด จงอย่าขยับตัวแม้แต่นิ้วเดียว
คุณเคยลองยืนดันกำแพงให้สุดแรงเกิดดูไหมครับ คุณออกแรงจนหน้าดำหน้าแดง กล้ามเนื้อแขนสั่นระริก เหงื่อแตกพลั่ก แต่กำแพงไม่ขยับแม้แต่มิลลิเมตรเดียว ในทางฟิสิกส์ถือว่างานเป็นศูนย์ แต่ในทางสรีรวิทยา ร่างกายของคุณกำลังทำสงครามภายในที่รุนแรงมหาศาล นี่คือหัวใจของคดีในตอนนี้ครับ เราจะมาถอดรหัสคำสอนหน้าแรกของคัมภีร์ที่ดูขัดแย้งที่สุด นั่นคือการสร้างพลังด้วยการหยุดนิ่ง ถ้าเราแอบเข้าไปดูการฝึกของพระวัดเส้าหลินในยุคแรก เราอาจจะเห็นภาพที่น่าแปลกใจ พวกท่านไม่ได้วิ่งรอบภูเขา ไม่ได้ยกก้อนหินหนักๆ แต่กลับยืนนิ่งๆ ในท่านั่งม้า หรือท่าอรหันต์ค้างไว้จนธูปหมดดอก คนภายนอกมองมาอาจคิดว่าพระเหล่านี้มายืนเก๊กท่าถ่ายรูป หรือทำสมาธิเฉยๆ แต่หารู้ไม่ว่าภายใต้ผิวหนังที่นิ่งสงบนั้น กล้ามเนื้อกำลังถูกฉีกกระชาก และสร้างใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันเรียกว่า Isometric มันคือการออกกำลังกายแบบเกร็งต้านโดยไม่มีการเคลื่อนไหวข้อต่อ ต่างจากการยกดัมเบลที่เราคุ้นเคยที่กล้ามเนื้อต้องยืดและหด แต่การเกร็งค้างแบบในคัมภีร์ คือการสั่งให้สมองระดมพลเส้นใยกล้ามเนื้อมาทำงานพร้อมกันให้มากที่สุด เพื่อต้านทานแรงโน้มถ่วง ผลลัพธ์ที่ได้คือความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อที่หนาแน่นและทนทาน ซึ่งเหมาะมากสำหรับพระที่ร่างกายอ่อนแอในตอนนั้น เพราะลดความเสี่ยงที่ข้อต่อจะบาดเจ็บจากการขยับ แถมยังทำได้ทุกที่แม้แต่ในที่แคบๆอย่างในถ้ำ ดังนั้น รอยเงาบนผนังถ้ำของตักมอจึงไม่ใช่เรื่องอภินิหาร แต่มันคือหลักฐานของความพยายามระดับมนุษย์ที่ยืนหยัดต่อสู้กับแรงโน้มถ่วง จนร่างกายเปลี่ยนสภาพไป แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าใครเข้ายิมจะรู้ว่าการเล่นเวทหนักๆ หรือเกร็งกล้ามเนื้อมากๆ จะทำให้ตัวตึงและแข็งทื่อเป็นหุ่นยนต์ นักกล้ามส่วนใหญ่ตัวใหญ่ แต่เกาหลังตัวเองไม่ถึง แต่ทำไมจอมยุทธในตำนานถึงมีความพลิ้วไหว ทำไมพวกเขาถึงเคลื่อนที่ได้รวดเร็วเหมือนสายน้ำ ไม่แข็งทื่อเหมือนท่อนไม้ การฝึกแค่กล้ามเนื้ออย่างเดียว ไม่น่าจะใช่คำตอบทั้งหมด มันต้องมีชิ้นส่วนที่หายไป ชิ้นส่วนที่เป็นความลับระดับสูง ซึ่งซ่อนอยู่ลึกกว่าชั้นกล้ามเนื้อ และทำหน้าที่เชื่อมร่างกายมนุษย์ทั้งร่างให้เป็นชิ้นเดียวกัน
เวลาคุณปอกส้ม เคยหงุดหงิดกับเส้นใยสีขาวๆที่เกาะอยู่บนเนื้อส้มไหมครับ หรือเวลาทานสเต็กเนื้อ เคยเห็นเยื่อบางๆสีขาวที่เหนียวจนเคี้ยวไม่เข้าหรือเปล่า คนส่วนใหญ่มักจะเขี่ยมันทิ้งไปอย่างไม่ใยดี แต่เจ้าเยื่อสีขาวที่ดูไร้ค่านั้น คือกุญแจสำคัญที่ไขปริศนาความพลิ้วไหวของจอมยุทธ ตักหมอรู้เรื่องนี้ดี จึงตั้งชื่อคัมภีร์ว่า Yi Jin Jing คำว่าจิงในภาษาจีนมักถูกแปลว่าเส้นเอ็น แต่ในความหมายทางการแพทย์จีนโบราณ มันกินความหมายกว้างกว่านั้น มันหมายรวมถึงพังผืด หรือในภาษาแพทย์ปัจจุบันเรียกว่า fascia ลองจินตนาการว่าถ้าเราลอกหนังมนุษย์ออก แล้วละลายกล้ามเนื้อกับกระดูกทิ้งไปให้หมด ร่างกายเราจะไม่กองเหลวเป็นน้ำ แต่จะยังคงรูปทรงเป็นร่างคนอยู่ได้ ด้วยโครงสร้างของเจ้า fascia นี่แหละครับ มันคือตะข่ายใยแมงมุมเหนียวหนึบที่ห่อหุ้มกล้ามเนื้อทุกมัด อวัยวะทุกชิ้น และเชื่อมโยงร่างกายตั้งแต่ปลายเท้า ยาวไปจนถึงศีรษะให้เป็นผืนเดียวกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมท่าในคัมภีร์ถึงดูแปลกประหลาด บางท่าให้บิดตัวเป็นเกลียวเหมือนผ้าที่ถูกบิดน้ำ บางท่าให้ยืดเหยียดสุดแขน พร้อมกับเกร็งนิ้ว ท่านไม่ได้กำลังยืดกล้ามเนื้อครับ แต่ท่านกำลังนวดและดัดโครงสร้างตาข่ายนี้ ให้เปลี่ยนสภาพจากที่เคยแห้งกรอบเหมือนหนังยางตากแดด ให้กลายเป็นสปริงที่ยืดหยุ่น เมื่อโครงสร้างนี้ถูกปลุกให้ตื่น ร่างกายของคุณจะไม่ได้เคลื่อนไหวด้วยแรงจากกล้ามเนื้อเป็นมัดๆแยกกันอีกต่อไป แต่จะเคลื่อนไหวเหมือนแส้ที่แค่สะบัดข้อมือเบาๆ แรงก็ส่งผ่านตะข่ายนี้ไปสร้างความรุนแรงที่ปลายแส้ได้มหาศาล ตอนนี้เราได้เครื่องยนต์ที่ทรงพลังจากการเกร็งกล้ามเนื้อ และได้ตัวถังที่ยืดหยุ่นจากพังผืด รถคันนี้พร้อมจะวิ่งแล้ว ขาดก็แดกคนขับที่จะคอยควบคุมระบบทั้งหมด และในคัมภีร์เล่มนี้มีบทหนึ่งที่พูดถึงพลังงานลึกลับที่ใช้ขับเคลื่อนร่างกาย สิ่งที่คนทั่วไปเรียกว่าลมปราณ มันจะเป็นแค่เรื่องไสยศาสตร์ หรือมันคือระบบไฟฟ้าที่มีอยู่จริงในตัวเรากันแน่
เวลาเราดูหนังจีนกำลังภายใน สิ่งที่ดูเป็นแฟนตาซีที่สุดคือ ลมปราณหรือชี่ มันถูกถ่ายทอดออกมาเป็นแสงเลเซอร์ เป็นพลังฝ่ามือระเบิดหินผา จนหลายคนมองว่าเป็นนิทานหลอกเด็ก แต่ถ้าเราตัด Special Effect ทิ้งไป แล้วถามหมอในยุคปัจจุบันว่า พลังงานที่ขับเคลื่อนร่างกายมนุษย์จริง ๆ คืออะไร คำตอบนั้นเรียบง่ายมาก มันคือออกซิเจนและระบบประสาท
ตักม้อสอนให้พระที่อ่อนแอ ควบคุมสองสิ่งนี้เพื่อปลุกพลังมหาศาล ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า การหายใจแบบย้อนกลับ ปกติเวลาเราหายใจเข้าท้องจะป่องออก แต่คัมภีร์เล่มนี้สอนให้ทำตรงกันข้าม หายใจเข้าท้องยุบ หายใจออกท้องป่อง ฟังดูผิดธรรมชาติ แต่ลองนึกภาพที่สูบลมของช่างตีเหล็ก ที่ต้องปั๊มลมเข้าไปเพื่อเร่งไฟในเตาให้ลุกโชน ร่างกายของเราก็เหมือนเตาหลอมนั้น การเกร็งหน้าท้องพร้อมกับอัดอากาศเข้าไป คือการสร้างแรงดันในช่องท้องมหาศาล ลำตัวของคุณจะกลายเป็นเหมือนยางรถยนต์ที่สูบลมจนแข็งเป๊ก ทำหน้าที่เป็นเกราะธรรมชาติปกป้องกระดูกสันหลังและอวัยวะภายใน นี่คือที่มาของตำนานวิชาคงกระพันหรือระฆังทองคุ้มกาย ที่โดนทุบแล้วไม่เจ็บ ไม่ใช่เพราะมีเวทมนต์ แต่เพราะมีแรงดันอากาศคอยรับแรงกระแทกแทนเนื้อหนัง แต่นั่นเป็นแค่ประโยชน์ทางกายภาพ สิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น คือการแฮ็กระบบสั่งการของร่างกาย คนเรามีระบบประสาทอัตโนมัติที่คอยควบคุมหัวใจและความเครียด ซึ่งปกติเราสั่งมันไม่ได้ แต่คัมภีร์เล่มนี้ค้นพบประตูลับที่ใช้เจาะเข้าระบบนั้น นั่นคือการหายใจที่ลึก ยาวและละเอียด เพื่อไปกระตุ้นเส้นประสาทคู่ที่ 10 หรือ vagus nerve ให้ส่งสัญญาณบอกสมองว่าปลอดภัยแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมจอมยุทธระดับสูง ถึงมีจิตใจที่นิ่งสงบดังภูผาในขณะต่อสู้ ท่านรู้วิธีปิดสวิตช์ความตื่นตระหนกด้วยลมหายใจของตัวเอง เราได้เห็นทั้งกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง เส้นเอ็นที่ยืดหยุ่น และระบบพลังงานที่ทรงประสิทธิภาพ รวมอยู่ในคัมภีร์เก่าแก่เล่มเดียว มันดูสมบูรณ์แบบเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ คำถามที่น่าสงสัยคือ ถ้าวิชานี้มันสุดยอดขนาดนี้ ทำไมตักม้อถึงไม่เขียนชื่อตัวเองลงไปตรงๆ ทำไมประวัติศาสตร์ถึงสับสนว่าใครเป็นคนแต่ง หรือว่าชื่อคนเขียนบนปกจะเป็นเพียงหน้ากากที่สวมไว้เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง
เราตามแกะรอยกันมาจนเกือบจบแฟ้มคดี จากเงาปริศนามาสู่กล้ามเนื้อ พังผืดและลมหายใจ ตอนนี้ถึงเวลาที่อัยการจะส่งสำนวนขึ้นศาลเพื่อพิพากษาคดีประวัติศาสตร์นี้แล้วครับ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นเล่มที่เราถืออยู่นี้ อาจจะไม่ได้เขียนโดยท่านตักหมอ มีพิรุธสำคัญอยู่2จุด จุดแรกคือช่องว่างของเวลา ตักหมอมีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ 6 แต่บันทึกเกี่ยวกับคัมภีร์นี้กลับโผล่ขึ้นมาแพร่หลายในอีกพันปีให้หลัง แถมสำนวนภาษาข้างในก็เต็มไปด้วยศัพท์เทคนิคของลัทธิเต๋าทั้งเรื่องชี่และหยินหยาง ซึ่งขัดแย้งกับตักหมอที่เป็นพระสายพุทธจากอินเดียอย่างสิ้นเชิง
ถ้าเป็นในศาลปัจจุบันหลักฐานแค่นี้ก็เพียงพอที่จะตัดสินว่าเป็นของปลอม แต่ช้าก่อน อย่าเพิ่งรีบโยนคัมภีร์ทิ้ง เพราะในโลกยุคโบราณมันมีสิ่งที่เรียกว่าการตลาดแบบสวมรอย ลองนึกภาพว่าคุณเป็นหมอโนเนมคนหนึ่งที่ค้นพบสุดยอดวิชาดูแลร่างกาย คุณพิมพ์หนังสือออกมา คงไม่มีใครเชื่อถือ ทางรอดเดียวที่จะทำให้ความรู้นี้ถูกส่งต่อได้ คือการอ้างอิง brand ambassador ที่ทรงพลังที่สุดในยุคนั้น นั่นก็คือท่านตักหมอ ต้นตำนานวัดเส้าหลิน ดังนั้นคำพิพากษาของคดีนี้คือคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นอาจจะเป็นเอกสารปลอมในแง่ของผู้แต่ง แต่มันคือของแท้ในแง่ขององค์ความรู้ มันเปรียบเสมือน Open Source Software ของมนุษยชาติ ที่ถูกอัปเดตและพัฒนามาเป็นพันปี โดยนักพรต หมอ และนักรบนับร้อยรุ่น แล้วถูกจับมารวมเล่มภายใต้แบรนด์เส้าหลิน เพื่อให้มันขลังและศักดิ์สิทธิ์พอที่คนจะยอมฝึกตาม มันนี่ไม่ใช่เวทมนต์ของเทพเจ้าองค์เดียว แต่มันคือวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ผ่านการทดลองผิดลองถูกมาอย่างโชกโชน และข่าวดีที่สุดก็คือ ซอฟต์แวร์ตัวนี้ไม่ได้ถูกล็อกรหัสไว้ มันถูกออกแบบมาให้ติดตั้งได้กับมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นจอมยุทธในยุทธภพ หรือพนักงานในออฟฟิศ เตรียมพื้นที่หน้าโต๊ะทำงานของคุณไว้ให้ดีนะครับ เพราะเรากำลังจะกดปุ่ม install ลงในร่างกายของคุณเดี๋ยวนี้เลย
คุณรู้ไหมครับว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของมนุษย์ในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่เสือร้าย ไม่ใช่โจรผู้ร้าย และไม่ใช่กองทัพข้าศึก แต่มันคือเก้าอี้ทำงานราคาแพงที่คุณกำลังนั่งอยู่นั่นแหละครับ เรากลับมาสู่จุดเริ่มต้นกันอีกครั้ง ในบทแรก ผมเล่าว่า พระวัดเส้าหลินยุคแรกอ่อนแอเพราะนั่งสมาธินานเกินไป ภาพนั้นมันซ้อนทับกับพวกเราทุกคนในยุคปัจจุบันอย่างน่าตกใจ เราคือนักบวชยุคใหม่ที่จำศีลอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมบนตึกสูง จ้องหน้าจอวันละ8ถึง10 ชั่วโมง จนปวดหลัง ปวดคอ และเครียดลงกระเพาะ อาการออฟฟิศซินโดรมก็คือความอ่อนแอแบบเดียวกับที่ตักมอเคยเจอเมื่อพันปีก่อน แต่ข่าวดีก็คือ คุณไม่ต้องหนีเข้าป่าไปฝึกวิชาที่ไหน เพราะแก่นแท้ของคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นที่เราถอดรหัสกันมาตลอด สามารถนำมาใช้ได้ทันที ใต้โต๊ะทำงานของคุณครับ เริ่มจากหลักการแรงต้านที่มองไม่เห็น ครั้งถัดไปที่คุณนั่งประชุม แล้วรู้สึกเบื่อหรือเมื่อย ลองจิกปลายเท้าลงพื้น แล้วเกร็งขาต้านแรงโน้มถ่วงดูสิครับ หรือลองเกร็งหน้าท้องค้างไว้สัก10 วินาที โดยที่หน้าตายังยิ้มแย้มคุยงานตามปกติ ไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังฝึกวิชา แต่กล้ามเนื้อแกนกลางของคุณกำลังทำงานอย่างหนัก
ต่อด้วยเรื่องตาข่ายพังผืด แทนที่จะแค่นั่งหลังค่อม ลองจินตนาการว่ามีเชือกเส้นเล็กๆ ดึงกลางกระหม่อมคุณขึ้นไปหาเพดาน ยืดกระดูกสันหลังให้ยาวที่สุด เพื่อคลายปมตาข่ายที่รัดแน่นบริเวณคอและบ่าออก และสุดท้าย ลมหายใจมังกร เมื่อไหร่ที่งานถาโถมเข้ามา หรือโดนลูกค้าบ่นจนหัวร้อน ให้ลองหายใจเข้าลึกๆ ให้ท้องพองออกเหมือนลูกโป่ง แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ เพื่อสั่งสมองว่าสถานการณ์ยังปกติ เห็นไหมครับว่า การเป็นจอมยุทธในยุคนี้ ไม่ได้วัดกันที่ว่าใครเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่วัดกันที่ว่าใครจะสามารถรักษาความสมดุลของร่างกายและจิตใจ ท่ามกลางพายุความเครียดได้ดีกว่ากัน คัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นไม่ใช่สมบัติของวัดเส้าหลินเท่านั้น แต่มันคือคู่มือการใช้งานร่างกายที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ให้พวกเราทุกคน คัมภีร์เล่มจริงอยู่ในตัวคุณมาตั้งแต่เกิดแล้วครับ อยู่ที่ว่าวันนี้คุณจะเริ่มเปิดอ่านมันหรือยัง และนี่คือเรื่องราวของคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็น วิทยาศาสตร์การกีฬาในคราบคัมภีร์เทวดา หวังว่าซีรีส์นี้จะทำให้คุณมองร่างกายตัวเองเปลี่ยนไป และสนุกกับการดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบเรื่องราวแนวเจาะลึกประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์แบบนี้ หรืออยากให้ผมไปแกะรอยตำนานเรื่องไหนอีก ไม่ว่าจะเป็นพีระมิด ดาบซามูไร หรือเทคโนโลยีลับในสงครามโลก ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลย ผมรออ่านทุกข้อความของทุกคนอยู่ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปยืดเส้นยืดสายบ้างแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังกันมาจนจบซีซั่น แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้า เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลก เรื่องนี้มีที่มา สวัสดีครับ